สวัสดีค่ะน้องๆ พี่อิ๋งนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เป็นแบบฝึกหัด TOEIC นะคะ ออกข้อสอบบ่อยมากเลย ถ้าคำที่อยู่ใน choice น้องๆ เจอคำที่ลักษณะเหมือนๆกันอย่างเช่นข้อนี้เนี่ย น้องๆ เจอคำว่า remind นะคะ แปลว่าเตือนหรือว่าเตือนความจำ ถ้าเจอคำลักษณะนี้ปุ๊บแล้วคำข้างหลังต่างกันเนี่ย เรียกว่าเป็นเรื่อง word family นะคะ ถ้าน้องๆ เจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บนะ ให้ดูคำที่อยู่ข้างหน้าช่องว่าง และคำที่อยู่ข้างหลังช่องว่างค่ะ เป็น keyword ของมันนะคะ ถ้าคำข้างหน้าช่องว่างน้องๆ เจอ a หรือว่าเป็นกลุ่มนี้นะ a and the นะคะ พวกนี้เขาเรียกว่า article เป็นคำที่เอาไว้นำหน้าคำนามค่ะ อย่างเช่น a dog, a cat, the hospital แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าข้างหลังช่องว่างน้องๆ เจอคำแบบ to อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าพวกคำว่า in, on, at, by, with, of คำพวกนี้เนี่ยมันเป็นคำที่เขาเรียกว่าเป็น preposition เป็นคำที่บอกตำแหน่ง น้องๆจะสังเกตว่ามันเป็นคำเล็กๆ แบบนี้มี 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวแนวๆนี้นะคะ ถ้าเจอคำลักษณะนี้ปุ๊บก็เป็นคำเอาไว้คั่นคำนามเหมือนกัน ดังนั้นคำที่อยู่ข้างหน้าก็คือคำที่อยู่ในช่องว่างเนี่ยต้องเป็นคำนามแน่นอนค่ะ ซึ่งคำนามก็คือคำนี้ค่ะคำที่ลงท้ายด้วย er นะคะ ข้อนี้ตอบ reminder ค่ะ มันเป็นการเตือนให้กับพนักงานทั้งหมดของเรานะคะ all employees to submit expense report นะคะ เพื่อที่จะส่งรายงานค่าใช้จ่ายค่ะ ก่อนสิ้นสุดเดือนนี้นะคะ by ก็คือก่อนค่ะ ก่อนเวลาสิ้นสุดเดือนนี้ค่ะ บางคนมีนักเรียนถามพี่ว่าพี่อิงแล้วคำว่า reminding ล่ะ เป็น gerund เนี่ยมันก็สามารถทำหน้าที่เป็นคำนามได้นะ ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้พี่ให้ข้อสังเกตนะ ถ้าน้องๆจะตอบ verb ing ที่มันทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ ข้างหลังมักจะเป็นคำนามอีกคำหนึ่งต่อท้ายเลย อย่างเช่นสมมุติเราบอกว่าการเรียน studying studying การเรียน studying อะไร studying English แบบนี้ค่ะ คือมันจะมีคำนามอยู่ข้างหลัง มันต้องอธิบายนิดนึงว่าการเรียนการเรียนอะไรล่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใส่ verb เติม ing ข้างหลังก็จะมีคำนามตามมันมาด้วยค่ะ ดังนั้นถ้า choice ลักษณะนี้ถ้าน้องเจอ a and the เนี่ย ข้างหลังนะคะ มักจะเป็นคำนามที่ไม่ใช่ verb ing ค่ะ อันนี้จำเป็นเทคนิคไปได้เลยนะคะสำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ